กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC หมอลำแพรวพราวแสงทองทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาว่าด้วยเรื่องพี่น้อง ความเจ็บปวดเกิดหยังขึ้นอีกแล้วพี่น้อง ในส่วนของทางคุณแม่แพรวพราวนะพี่น้องเนาะ เพิ่นกะได้พูดถึง โพสต์ถึงความเจ็บปวดไว้แบบนี้พี่น้อง เพิ่นก็บอกว่า ผู้หญิงที่เข้มแข็งจะเปลี่ยนความเจ็บปวดของเธอให้เป็นพลังเสมอ ว่าซั่นว่าพี่น้อง หลังจากนั้นทาง FC ก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะ ส่งกำลังใจให้รัวๆ พี่น้อง ส่งกำลังใจให้กับทางคุณแพรวพราว บางท่านก็บอกว่า มาถึงจุดนี้ได้คือน้องเก่งที่สุดแล้ว ว่าซั่นว่า บางคนก็บอกว่า บ่ว่าสิผ่านดราม่าอิหยังมาก็ตาม ว่าซั่นว่า ตอนนี้กระแสมาแรง กระแสความชอบ มันตกหม่องใดขอถามหน่อย ว่าซั่นว่าพี่น้อง ทาง FC ท่านนี้บอกว่ามันตกอยู่ไสคะ ว่าซั่นว่า บอกว่ากระแสในส่วนของหมอลำแพรวพราว มันตกตรงไหนประมาณนี้พี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ยกให้แพรวพราวเป็นผู้หญิงแกร่งแห่งปีเลย ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง หลังจากนั้นล่าสุดพี่น้องทางคุณแพรวพราวเพิ่นก็ได้โพสต์อีกว่าพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่า วันนี้หนูเหนื่อยมาก ขอกำลังใจหน่อยนะคะ งานที่พัทยาวันนี้จะทำให้เต็มที่ค่ะ ร้านอีสานกาลเวลาพัทยา ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็เกิดดราม่าตรงที่ว่าวันนี้หนูเหนื่อยมากทันทีพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ทางเพจสบายดีก็ได้โพสต์แบบนี้ทันทีบอกว่า บนเวทีกับผัวหนูเหนื่อย ว่าซั่นว่าพี่น้อง FC เข้าไปคอมเมนต์ทันทีบอกว่า เหนื่อยสิ หนักไปหน่อยเมื่อคืน ว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่า ทำคนเดียว วิ่งทั้งลิเกกลุ่มปิด หมอลำ แบกทั้งครอบครัว ขึ้นเวทีไหนก็มีตัวเองยืนพื้นร้องอยู่คนเดียว ว่าซั่นว่า จะไม่เหนื่อยได้ไง ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ถึงกับบอกว่าแบบนี้ เหนื่อยเพราะเห็นผู้ใหญ่บ้านไลฟ์สดว่าเดือนเมษายนจะเดินขึ้นศาลบ่อยหรือเปล่าคะ ว่าซั่นว่า คงลุ้นแหละ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ทาง FC บอสบิ๊กเนาะพี่น้องเนาะ ถึงกับพูดในส่วนของโยงถึงที่ทางคุณแพรวพราวบอกว่าเหนื่อยนั่นแหละพี่น้อง บอกว่าน่าจะเป็นเพราะที่ได้ยินผู้ใหญ่บ้านบอกว่าจะขึ้นศาลบ่อยหรือไม่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง ก็มีหลายคนหลายคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ โยงถึงเรื่องฟ้องร้องหรือขึ้นศาลทันที บอกว่าที่ทางคุณแพรวพราวโพสต์ว่าเหนื่อยนั้น หรือจะเกี่ยวกับที่ทางบอสบิ๊กจะฟ้องหรือเปล่า เลยทำให้เหนื่อยใจหรือเปล่า ประมาณนี้พี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องคิดเห็นจังใดในเรื่องนี้ กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า